วิธีคิดให้ดู สิบหก โจทย์คือวงเล็บเศษสามส่วนสี่บวกห้าส่วนสิบหกหารด้วยสามสิบสี่ส่วนสามสิบสองเท่ากับอ่าเดี๋ยวคุณครูเขียนเท่ากับตรงนี้เนาะจะได้เป็นขั้นๆเรามาดูตัวแรกในวงเล็บจะทำในวงเล็บก่อนถามว่าจะบวกลบกันได้ตัวส่วนต้องเท่ากันอันนี้ตัวส่วนไม่เท่าตัวส่วนไม่เท่าดังนั้นต้องทำตัวเนี้ยให้เท่ากับสิบหก สี่เท่ากับสิบหกก็โดยการคูณสี่เวลาคูณสี่เราก็คูณทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าสี่ สี่ สิบหกคูณเฉพาะตัวหน้าตัวหลังเหมือนเดิมคือห้าส่วนสิบหกหารอ่ะตามจริงอะเครื่องหมายหารข้างนอกอะอ่ะหารก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวงงเพราะว่าเราจะทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนข้างบนสามคูณสี่ สาม สี่ สิบสองส่วนสี่ สี่ สิบหกบวกห้าส่วนสิบหกข้างนอกก็เปลี่ยนเป็นเลขเป็นเครื่องหมายหารเหมือนเดิมบวกเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากันอันนี้เท่ากันแล้วเนาะเราก็จับข้างบนบวกกันสิบสองบวกห้าได้สิบเจ็ดส่วนสิบหกแล้วก็หารด้วยข้างนอกคือสามสิบสี่ส่วนสามสิบสองเหมือนเดิมเข้าสู่การหารถ้าการหารตัวตั้งเหมือนเดิมคือสิบเจ็ดส่วนสิบหกเปลี่ยนหารเป็นคูณตัวหลังสลับกันคือกับเศษเป็นส่วนจากสามสิบสี่ส่วนสามสิบสองก็กลายเป็นสามสิบสองส่วนสามสิบสี่เท่ากับอ่าดูดูบนดูล่างมีอะไรบ้างที่ตัดทอนกันได้เลขอะไรบ้างตัดทอนกันได้นี่สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง สามสิบสี่อันนี้มั่งสิบหกคู่กับสามสิบสองบ้างสิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสองพอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็นำบนคูณบนล่างคูณล่างหนึ่งคูณสองได้สองข้างล่างหนึ่งคูณสองได้สองดังนั้นสองส่วนสองมีค่าเท่ากับหนึ่งข้อสิบหกก็ตอบหนึ่งแบบนี้เนาะค่อยๆคุณครูแสดงค่อนข้างละเอียดอ่ะเดี๋ยวต่อมาข้อที่สิบเจ็ดเดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งอ่ะสิบเจ็ด โจทย์คือ วงเล็บ สิบเก้าส่วนสามสิบหก ลบ หนึ่งส่วนสี่ คูณ สามสิบหก ส่วนยี่สิบห้า อ่ะ เรามาทำในวงเล็บก่อน เพราะว่าถ้าเจอวงเล็บทำในวงเล็บก่อน เราไปดูว่าเราจะทำสี่ให้เท่ากับสามสิบหก นักเรียนว่าคูณด้วยอะไร ท่องแม่สี่ สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้า แสดงว่าไอ้นี่ต้องคูณด้วยเก้า สี่เก้าสามสิบหก ตัวหน้าเหมือนเดิมคือ สิบเก้าส่วนสามสิบหก ลบ หนึ่ง ส่วนสี่ คูณเมื่อกี้เราคูณเท่าไหร่ เก้าใช่ป่ะ เก้า สี่ สาม หก คูณเก้าทั้งบนและล่าง ข้างนอกเหมือนเดิมคือ สามสิบหก ส่วนยี่สิบห้า อ่ะ อันนี้วงเล็บตัวหน้ายังไม่ต้องทำอะไรกับมัน ลบ อันนี้คูณกัน เก้า หนึ่ง เก้า ส่วน เก้า สี่ สามสิบหก คูณ ข้างนอกเหมือนเดิมคือ สามสิบหก ส่วนยี่สิบห้า ทำในวงเล็บให้เสร็จ สิบเก้า ลบ เก้า เหลือ สิบ ส่วน สามสิบหก คูณ สามสิบหก ส่วน ยี่สิบห้า อ่ะ ถ้าเจอการคูณ เราต้องดูว่าบนกับล่างตัวอะไรบ้างที่ตัดกันได้ มีเลขอะไรบ้างตัดกันได้ เลขนี่ สามสิบหก หนึ่ง สามสิบหก สามสิบหก หนึ่ง สามสิบหก เนาะ ต่อมา สิบ กับ ยี่สิบห้า ใช้แม่อะไรตัด สิบ กับ ยี่สิบห้า ใช้แม่ ห้า ตัด อ่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า อะไรได้ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง ตัวล่าง หนึ่ง คูณ ห้า ได้ ห้า สอง ส่วน ห้า เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เราก็ตอบตรงนี้คือ สอง ส่วน ห้า เนาะ ข้อ สิบหก กับข้อ สิบเจ็ด ถ้าข้อไหนทำไม่ได้อีก ทักมาบอกคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูแสดงวิธีทำให้ อ่ะ ขอบคุณค่ะ